นายหญิง ออกแรงอีกนิดเจ้าค่ะ อื๊ด อา แว แว อูแว คลอดแล้ว เฉินเฟิง ลูกพ่อ คลอดแล้ว ยินดีด้วยนายท่าน ได้ลูกชายเจ้าค่ะ น่าเกลียด ตอนแม่ข้าเลือกคู่นี่ หลับตาจิ้มเอารึเปล่าเนี่ย หวังว่าโตมาข้าจะหน้าตาไม่เหมือนเขานะ ไปไกลๆเลยเจ้าคนน่าเกลียด ให้พี่สาวสุดสวยมาอุ้มข้าเดี๋ยวนี้นะ ตรวจพบพ่อรักลูกชังได้รับสองแต้มวายร้าย เหี้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ว่าทำไมให้แค่สองแต้มล่ะ แต้มวายร้ายถูกกำหนดตามความยากของภารกิจ ได้เด้ ถึงจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่ก็ยังเป็นชิ้นเนื้อล่ะนะ สมมุติ พ่อสมมุติ แบบนี้จะไปเกรงใจทำไมกันเล่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แรงจะเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย ตรวจพบพ่อรักลูกชังได้รับสองแต้มวายร้าย ลูกชายพ่อแข็งแรงดีจริงๆ เจ้ามีคุณสมบัติพอที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เลยนะ ว้าย คุณนายยังมีอีกคนเจ้าค่ะ นี่เป็นการตั้งฟันตั้งครรภ์แฝด ตั้งครรภ์แฝดเหรอ เป็นยังไงบ้างเหรอ ดูเหมือนนายน้อยรองจะไม่ออกมานะเจ้าคะ เจ็บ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  ลูกชายข้า เบาๆมือหน่อย อ้าว ไอ้น้องเวรนี่ ไม่ยอมออกมาหมายความว่ายังไงกัน เฮ้ นี่เพ้ออะไรกันอยู่เนี่ย คลอดครึ่งหนึ่งแล้วเก็บอีกครึ่งไว้ทำซากอะไรเล่า ถ้าหาถ้าเจ้าไม่ออกมาแล้วข้าจะเอาคะแนนมาจากไหน ท่านประมุขให้ข้าอุ้มดีกว่าไหมเจ้าคะ นายน้อยใหญ่ เราไปทานนมกันดีกว่าเนาะ ไม่กิน ไอ้น้องบ้าออกมาเดี๋ยวนี้นะ ตรวจพบว่าท่านทำการบีบสำเร็จได้รับห้าสิบแต้มวายร้าย ตรวจพบว่าท่านทำการบีบสำเร็จได้รับห้าสิบแต้มวายร้าย เชด มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ หรือนี่จะเป็นความสุขของวายร้ายกันนะ